จากกรณีที่ทางด้านของบอยวันบันเทิงค่ะได้ออกมาเปิดเผยว่า กรณีของโต้งแล้วก็ปรางคู่นี้เนี่ยใช้คำว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องใช้คำย่อมาตลอดแต่พี่บอยขอพูดชัดๆยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดขอโทษโต้งแล้วก็ปรางที่ต้องพูดนะทั้งคู่จบความรักตลอดสิบปีแล้วจริงๆอ่าทางด้านของคุณบอยเขาก็ออกมาบอกแบบนี้นะคะจนล่าสุดคุณผู้ชมคะนางเอกสาวก็คือปรางกัญญ์ณรัณเธอเองได้มีการโพสต์เป็นรูปถ่ายลงสตอรี่ ไอ จี ซึ่งเป็นภาพถ่ายจากหนังสือนะที่มีข้อความคำคมจนหลายๆคนเนี่ยพากันตีความว่าข้อความต่างๆจากหนังสือที่สาวปรางโพสต์นั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของหนุ่มโต้งหรือเปล่าหรือเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่หรือไม่เวลาตอนนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าแคปชั่นเอ่ยอะไรเอ่ยที่สาวปรางโพสต์หรือว่าหนุ่มโต้งโพสต์เนี่ยทุกคนก็จะจับตามองว่าเขาโพสต์อะไรเขาสื่อถึงคนนั้นสื่อถึงแฟนคนนี้หรือเปล่าสื่อถึงหนุ่มโต้งหรือว่าหนุ่มโต้งสื่อถึงสาวปรางหรือเปล่าเพลงมีความหมายว่าอะไรหลายๆคนก็จับผิดอย่างเงี้ยตลอดนะคะซึ่งจะบอกว่าในข้อความดังกล่าวในหนังสือที่สาวปรางเอาลงสตอรี่เนี่ยเป็นการบอกว่าเอ่อการพูดเรื่องดีๆเป็นบทสนทนาที่ดีการไม่พูดเรื่องในใจเป็นบทสนทนาที่ไม่ดีการพูดเรื่องในใจออกมาเนี่ยเป็นบทสนทนาที่ดีมากความเงียบและความสงบเป็นบทสนทนาที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่มีสตอรี่ที่คนเอามาแบบโอ๊ยมันจะต้องเกี่ยวนะเอามาโยงนั่นโยงนี่มันก็ตีความได้หลายแบบคุณผู้ชมคะนอกจากนี้ค่ะยังมีการโพสต์รูปที่สวยๆโชว์ความเซ็กซี่เบาๆตามสไตล์ของเธอริมทะเลนะคะแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามากดไลค์ให้สาวปรางจำนวนมากเหมือนกันแต่เอาอีกคุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดานะคะมันดันมาสะดุดตรงที่สาวปรางได้มีการเขียนแคปชั่นรูปเซตดังกล่าวบอกว่าหมดแล้วจริงๆซึ่งเขาอาจจะหมายความว่าเออรูปเซตนี้มันหมดแล้วจริงๆหรือเปล่าไม่รู้ว่าหมายถึงรูปหรือว่าหมายถึงอะไรกันแน่นะคะแต่ว่าแน่นอนชาวเน็ตเห็นแคปชั่นปุ๊บอ่าหมายถึงอะไรนะอะไรอย่างนี้นะคะเอาเป็นว่าเรื่องราวนี้คุณผู้ชมขาต้องบอกเลยว่าต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาแบบชี้แจงให้ดีกว่าให้มันชัดเจนดีกว่านะคะเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม